เรื่องรั้วหรือกำแพงกั้นเขตที่อยู่มุมสาธารณะนะฮะตามกฎกระทรวงฉบับที่ 55 พ.ศ. 2543 ออกตามความในพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พ.ศ. 2522 นะครับ ซึ่งมีบางคนหลายท่านนะฮะบอกว่า รั้วกำแพงเนี่ยจะต้องปาดฝั่งละ 4 เมตรนะฮะ กฎกระทรวงเนี่ยบอกไว้อย่างนี้นะครับ บอกไว้ว่า รั้วหรือกำแพงกั้นเขตที่อยู่มุมถนนสาธารณะที่มีความกว้างตั้งแต่ 3 เมตรขึ้นไป และมีมุมหักน้อยกว่า 135 องศาต้องปาดมุมรั้วหรือ กำแพงกั้น เขตนั้นโดยให้ส่วนที่ปาดมุมมีระยะไม่น้อยกว่า 4 เมตรและทำมุมกับแนว ถนนสาธารณะเป็นมุมเท่าๆกัน นะครับเป็นมุมเท่าๆกัน เป็นมุมเท่าๆกันนะครับเป็นมุมเท่าๆกันนะครับเป็นมุมเท่าๆกันนะฮะ เรามาดูองค์ประกอบส่วนแรกครับที่จะต้องปาดมุมองค์ประกอบส่วนแรกรั้วของเราติดมุมถนนครับ ที่มีถนนกว้าง3 เมตรครับ3 เมตร เนี่ยนะฮะ3 เมตร3 เมตรนะครับ มีถนนกว้างตั้งแต่3 เมตรขึ้นไปครับ3 เมตรขึ้นไป โดยส่วนตัวผมตีความว่า ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ ที่เป็น3 เมตรฝั่งนี้อาจจะ2 เมตรแต่ฝั่งนี้3 เมตร เพราะในกฎกระทรวงนี้ใช้ไม่ได้บอกว่า ฝั่งละ3 เมตร เพราะฉะนั้น ตีความว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็น3 เมตร ก็ได้ขึ้นไปนะ3 เมตรขึ้นไปจะฝั่งนี้ก็ได้ หรือเฉพาะฝั่งนี้ก็ได้ นะครับหรือทั้งสองฝั่งก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าทั้งสองฝั่ง ไม่เกิน3 เมตรความกว้างของถนนนะครับถนนสาธารณะก็ไม่จำเป็นต้องปาดมุม ทีนี้องค์ประกอบส่วนที่2ก็คือมีมุมหักน้อยกว่า135 องศาตรงนี้ครับน้อยกว่า135 องศา ส่วนนี้นะฮะ ส่วนนี้นะครับถึงแม้ว่าเราปาดไปแล้วนะครับก็ยังเป็นที่ดินกรรมสิทธิ์ของเราอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่มีอำนาจ หรือไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก่อสร้างรั้วกำแพงตรงนี้ พื้นที่เราปาดเนี่ยนะครับตรงนี้นะฮะที่เป็น135 องศาเนี่ย ก็ยังเป็นที่ของเราอยู่นะฮะ เพียงแต่ว่ากฎหมาย ห้ามไว้ว่าห้ามสร้างรั้วนะครับตรงนี้ ประเด็นต่อมาครับ เขาบอกว่า ต้องปาดมุมรั้วหรือกำแพงกั้นเขตนั้นโดยให้ส่วนที่ ปาดมุมมีระยะไม่น้อยกว่า4 เมตรและทำมุมกับแนว ถนนสาธารณะเป็นมุมเท่าๆกัน เป็นมุมเท่าๆกัน ที่ถกกันอยู่เนี่ยนะฮะ ซึ่งผมเห็นต่างจากหลายๆท่านนะฮะว่าฝั่งละ4เมตร คืออย่างเงี้ยตามสีน้ำเงินนะด้านละ4เมตร ซึ่งจะกว้างมาก นะครับ มันจริงไหม นะครับตามสีน้ำเงินเนี่ยจริงไหมผมเห็นหลายๆเว็บไซต์แล้วก็หลายๆเพจนะฮะบอกว่า ฝั่งละ4เมตรซึ่งท่านดูพิจารณาจากผมขอเป็นแบ่งเป็นสี เขียวแล้วกันนะฮะ พิจารณาจาก ถ้อยคำครับให้ปาดมุมมีระยะไม่น้อยกว่า4เมตร เขาบอกว่าไม่ได้บอกให้ปาดมุมด้านละ4เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมตีความอย่างนี้นะครับ เนี่ยฮะเรียกปาดตรงนี้ครับ4เมตรฮะไม่น้อยกว่า4เมตร ไม่น้อยกว่า4เมตร ผมเอาตามสีเขียวนี้เท่านั้นครับปาดมุมเฉพาะตรงนี้4เมตร ไม่ใช่4เมตรสีน้ำเงิน4เมตรสีเขียวนะฮะ และทำมุมกับแนวถนนสาธารณะเป็นมุมเท่าๆกันก็นี่ฮะก็คือมุมส่วนนี้ฮะ มุมส่วนนี้ นะฮะ คือมุมส่วนนี้ มุมส่วนนี้ อันนี้คือแนวถนนสาธารณะใช่ไหมครับ ก็คือมุมสีเหลืองเนี่ยฮะ มุมสีเหลืองนี้ในส่วนท้าย นะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นต่างจากหลายๆเพจหลายๆคนนะฮะที่บอกว่าทำตามสีน้ำเงินเนี่ยคือปาด4เมตร ฝั่งละ4เมตรซึ่ง กฎกระทรวงไม่ได้เขียนไว้งั้นกฎหมายบอกว่า ให้ปาดส่วน มุมนะฮะให้ปาดมุมระยะไม่น้อยกว่า4เมตรก็คือปาดตรงนี้ฮะสีเหลืองนี่นะครับปาดตรงนี้ หรือสีเขียวเนี่ย4เมตรไม่น้อยกว่า4เมตรคือตรงนี้ แล้วทำมุม นะครับแล้วทำมุมกับแนวถนนสาธารณะเป็นมุมเท่าๆกัน เป็นมุมเท่าๆกันฮะ ก็คือตรงนี้ สีเหลืองนี่เป็นมุมเท่าๆกัน เช่นมุม49 45องศาก็45องศา อันนี้ก็45องศาเท่าๆกัน ไม่ใช่อันนี้30อันนี้25ไม่ใช่ จะต้องมุมเท่าๆกันแล้วระยะตรงนี้ต้องไม่น้อยกว่า4เมตรส่วนพื้นที่ตรงนี้ ตรงที่ระบายสีเหลืองเนี่ยนะครับ ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของเราอยู่นะครับยังเป็นกรรมสิทธิ์ของเราอยู่เพียงแต่ว่า เราไม่สามารถที่จะไปสร้าง กำแพง โดยรอบพื้นที่จริงเราได้นะฮะตามแดนกรรมสิทธิ์เราได้นะฮะซึ่งก็เป็นไปตามมาตรา1336ที่บอกว่าภายใต้กฎหมายอื่นนะท่านดูไปดูที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็บอกว่าภายใต้บังคับกฎหมายอื่นนะฮะ ก็แสดงว่า มาตรา1336ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยก็ตกอยู่ภายใต้กฎกระทรวงฉบับที่55นี้ซึ่งออกตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนั่นเอง จุดเจตนารมณ์ฮะเรามาดูฝั่งเจตนารมณ์ทำไมเขาให้ตัดปาดมุมก็เพื่อป้องกัน เพิ่มทัศนวิสัยฮะ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นครับจาก ทั้งสองด้าน นะครับ ปาดมุมระยะแค่นี้ 4 เมตรเนี่ยก็มองเห็นแล้วแค่พื้นที่สีเหลืองนะฮะ ก็สามารถมองเห็นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงมีความเห็นที่แตกต่างจาก เว็บไซต์หลายเว็บไซต์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Legal iNDy VARiETY ครับ สวัสดีครับ